ส่วนวันหยุด2สัปดาห์นี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั่นก็คือวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานั่นเองค่ะโอกาสนี้ค่ะแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ได้มีการส่งความปรารถนาดีและอำนวยพรนะคะเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี 2567 ค่ะ
สวัสดีครับ พุทธศาสนิกชนที่เคารพรักทุกท่าน กระผม พลโทสารติสกุลนาค แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เนื่องในโอกาสวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ปีพุทธศักราช 2567 ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยวันอาสาฬหบูชานั้น เป็นวันที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงพระธรรมจักรกับปวัตนสูตร ประกาศสัจธรรม อันเป็นองค์แห่งสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นวันที่พระอริยสงฆ์สาวกองค์แรกบังเกิดขึ้นในโลก คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ทำให้มีพระสังฆรัตนะสมบูรณ์ เป็นพระรัตนตรัยประกอบด้วย พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ต่อจากนั้น จะเป็นวันเข้าพรรษา ซึ่งพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ต้องอยู่ประจำณวัดใดวัดหนึ่ง ในระหว่างฤดูฝนเป็นเวลา 3 เดือน โดยพุทธศาสนิกชน พึงมีหน้าที่ ทำนุบำรุงพระสงฆ์สาวกแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่านั้น ให้อยู่จำพรรษาศึกษาพระธรรมจนครบถ้วนไตรมาสอย่างสมบูรณ์ กระผมในนามของข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ตั้งจิตน้อมใจเป็นกุศล ตักบาตรทำบุญทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ลดละเลิกอบายมุข เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เสริมสิริมงคลแก่ตนเอง ครอบครัว ประเทศชาติ เข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ปฏิบัติศาสนกิจ เพื่อสั่งสมบุญกุศล สร้างทางพระนิพพานตามรอยแห่งองค์พระพุทธศาสดาต่อไป ขอบคุณครับ